โอ้ยหัดใหม่เลยเนาะ เล็กเราเองอ่ะให้ดูน้องเรา เราได้ซื้อแล้วเห็นป่ะ เอ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย ต้องหาอาหารให้ชูก้ากิน อีกแล้ว ทำไง ไม่ใช่ไงดีดูซองดี โอ้ดูซองดีแก เทพเจ้า อายุยืนลูกหลานดี โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา ตามแบบฉบับของ <laughs> การอธิษฐานทั่วไปโอ้ย เบื่อว่ะไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเข้าใจไหม ใจป่ะ ไม่รู้แม่จะทำอะไรแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันดีอ้วนอยู่พักนะกินอะไรก็เยอะแยะเมื่อกี้กินไข่เจียวกับแกงเป็ดต้มร้านไม่กินไม่อร่อย หน้าเข้มเลยว่าอยากได้ครีมอ่ะ รู้สึกว่าผิวหน้าใช่ปะ ผิวโดนแต่ก็แบบนี้ ก็ถ้าเราพอใจในผิวพรรณมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จริงดิ แก้ปัญหายากป่ะ โอ้ จีนใช่ปะอู้เยอะไปปะวะ ตาเขา นักท่องเที่ยวจีนเนาะ เราต้องบอกว่าไม่สมควรทำแบบนี้ใช่ปะ ถึงจะบอกว่าทำไมถึงต้องพูดเพราะว่าเขาเปิดให้เราเข้าไปชมได้ไงอย่างเราก็เข้าไปชมได้ใช่ปะเสียค่าเข้าไหม แบบว่าเราไม่เคยได้ไปไหนไง วัดร่องขุ่นเรายังไม่เคยไปนะดูแต่ภาพรถไฟเราก็ยังไม่เคยขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าแบบว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงที่เราไม่ปกติมันหลายปีด้วยไงตอนช่วงที่ปกติก็เที่ยวบ้างมีแถวต้องจิตก็มีพวก ตลาดไอ้ที่มันเป็นคลองถมมาไปซื้อซักผ้าลำโพงมาทำโครงการโครงงานนะโครงงานเล่มเล็กของเด็กปช เรารู้หมดแล้วโครงงานเราทำได้เราสามารถทำโครงงานคนเดียวได้เลยนะ <laughs> จริงเนี่ยใช่เพราะเขาจะมีแบบมาให้ไงก็คิดไม่ยากอะไรธรรมดาเพราะเราเป็นคนคำพูดเยอะอยู่แล้วเนี่ย ก็คิดแค่ข้อดีไม่มีข้อเสียข้อเสียก็ตัดไม่หันเถียงอะไรมันได้ เล่นออก ให้ดูกระเป๋าเราไหม เนี่ยเราอยากให้ใช้เป็นกระเป๋าผ้าแบบเนี้ยถึงแบบ เราชอบไงแล้วว่ามันซักเก็บได้แล้วมันก็มีคุณค่าทางจิตใจไงเข้าใจป่ะเนี่ยแบบเนี้ย ใช้ไปเถอะแกใช้เหมือนเราเลยก็ได้นะแบบเนี้ยแบบเนี้ยสวย ปะ ก็จะมีแบบนี้แบบนี้ก็หาซื้อได้ที่เดอะมอลล์นะเนี่ยจะมีกระเป๋าแบบนี้คือเราใช้มาตั้งแต่อยู่สยามเราก็ใช้แบบเนี้ย แล้วเราก็ทำพานใช่ป่ะทำพานผู้ชายก็ชนะการประกวดด้วยแหละตอนอยู่นะ แต่จริงเราเก็บมัน จริงดิ จริงเราไม่ชอบอะไรไม่รู้จะทำอะไรใช่ป่ะไม่หรอกเราว่าเราซื้อที่มันด้วยฉันแต่ว่าเราวันนี้เราดูเขาจะก่อเขาจะเปล่า <laughs> ได้หนอนถุงใหญ่4 ถุงเขาบอกว่าเขาก็ซื้อของให้ได้ใช่ป่ะก็ใช่อะดิ